วิธีการอ่านคู่มือปฏิบัติระเบียบความปลอดภัยต่างๆแล้วไม่ให้ลืมนะครับ วิธีนั้นก็คือการทบทวนเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ สิ่งใดที่เราทบทวนเป็นประจำสม่ำเสมอ สิ่งนั้นเราจะไม่ลืมนะครับ เพราะว่าสมองจะจดจำไว้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเรามีการนำมาทบทวนอย่างสม่ำเสมอ และนอกเหนือจากการทบทวนแล้วนะครับ ต้องขยันทำเอาพุตด้วยนะครับ การทำเอาพุตคือการนำสิ่งที่เราทบทวน สิ่งที่เราอ่าน สิ่งที่เราได้รู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ไปสื่อสารต่อกับผู้อื่น ไปบอกไปสอนผู้อื่น เมื่อเราทำสิ่งนี้เป็นประจำ ก็เท่ากับว่าเรามีการทบทวนอยู่ตัวเองตลอดเวลานะครับ ทบทวนตัวเอง ทบทวนเอ่ออยู่คนเดียวเงียบๆ หรือว่าทบทวนโดยการนำสิ่งที่เรารู้ระเบียบปฏิบัติข้อกำหนดด้านความปลอดภัยต่างๆ ไปบอกไปสอนผู้อื่น ไปทบทวนให้กับคนอื่นนะครับ เราก็จะจำระเบียบปฏิบัติข้อกำหนดนั้นได้อย่างไม่มีวันลืมนะครับ และเราก็จะแม่นในระเบียบปฏิบัติข้อกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้น การป้องกันไม่ให้เราลืมระเบียบปฏิบัติข้อกำหนด หรือว่าความรู้ความเข้าใจต่างๆ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มา นั่นก็คือการทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทบทวนกับตัวเองก็ได้ หรือว่าทบทวนโดยการบอกโดยการสอนโดยการเอ่อเน้นย้ำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามระเบียบความปลอดภัยก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทบทวนอยู่เสมอนะ เราจะไม่ลืมระเบียบปฏิบัติข้อกำหนด หรือว่าความรู้ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มา สวัสดีครับ